สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CryptoMan รายการที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของโลกคริปโตเคอเรนซีแบบถึงแก่น และในวันนี้ ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการการเงินดิจิทัลได้ถูกเขียนขึ้นแล้วครับ Bitcoin BTC ได้พุ่งทะยานทลายทุกกำแพง ทะลุระดับราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ในตอนนี้คือ อะไรคือพลังที่ขับเคลื่อนตลาดให้ร้อนแรงขนาดนี้ นี่คือจุดสูงสุดแล้ว หรือเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของ super cycle ครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และไม่ใช่แค่เรื่องของ Bitcoin ครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนทุกวงการ ตั้งแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ในตลาดหุ้น เอ็น วาย เอส อี ที่ประกาศทุ่มเงินมหาศาลซื้อ Bitcoin การตัดสินใจครั้งสำคัญของ Apple ที่จะเปลี่ยนวิถีการใช้จ่ายของเราไปตลอดกาล ท่าทีของหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐที่อาจเป็นทั้งคุณและโทษ ไปจนถึงสงครามของเหล่า Altcoin ที่กำลังทวีความดุเดือด โดยเฉพาะการเดิมพันครั้งใหญ่ของบริษัทเหมืองขุด ที่เทหมดหน้าตักให้กับ Solana เตรียมตัวให้พร้อม เพราะต่อจากนี้ผมจะพาคุณไปวิเคราะห์เจาะลึกทุกประเด็นร้อนเหล่านี้ ที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของเงินในกระเป๋าคุณไปพร้อมกันครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดของวัน การทุบสถิติ all time high ของ Bitcoin ครับ ราคาที่พุ่งไปแตะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ก่อนจะย่อตัวลงมาเล็กน้อยที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะแรงซื้อจากรายย่อยเหมือนในอดีตนะครับ แต่ครั้งนี้มันคือ institutional wave หรือคลื่นของนักลงทุนสถาบันอย่างแท้จริง ข้อมูลชี้ชัดว่าแรงซื้อหลักมาจากสถาบันการเงิน กองทุนในสหรัฐ และบริษัทขนาดใหญ่อย่าง Metaplanet ปัจจัยสำคัญที่จุดประกายคือ การที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดส่งสัญญาณชะลอการขึ้นดอกเบี้ย เมื่อสินทรัพย์ปลอดภัยแบบดั้งเดิมให้ผลตอบแทนน้อยลง เงินทุนอัจฉริยะจึงไหลบ่าเข้ามายัง Bitcoin ในฐานะสินทรัพย์ทางเลือกที่แข็งแกร่งที่สุด และเพื่อตอกย้ำเทรนด์นี้ บริษัท Sequans Communications ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก เอ็น วาย เอส อี ได้ประกาศเข้าซื้อ Bitcoin จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ BTC มูลค่ากว่า สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ เพื่อเก็บเป็นสินทรัพย์สำรองของบริษัท ส่งผลให้ราคาหุ้นของพวกเขาพุ่งขึ้นเกือบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า Bitcoin ไม่ใช่แค่สินทรัพย์สำหรับนักเก็งกำไรอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของงบดุลบริษัทมหาชนครับ แต่ในทุกขาขึ้นย่อมมีความเสี่ยงซ่อนอยู่ ข้อมูล on-chain พบว่ามีวาฬหรือนักลงทุนรายใหญ่ที่ถือครอง Bitcoin มูลค่ากว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งอาจสร้างแรงกดดันมหาศาล หากมีการเทขายทำกำไร นี่คือจุดที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดครับ ในขณะที่ราคาบิทคอยน์สร้างจุดสูงสุดใหม่ อีกด้านหนึ่งของโลก การยอมรับในกระแสหลักก็กำลังเกิดขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ เริ่มจากซิลิคอนวาเลย์ Apple ได้อนุมัติเกมแรกบน iOS ที่รองรับการชำระเงินผ่าน Bitcoin Lightning Network ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันก็แค่เกม แต่นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ มันพิสูจน์แล้วว่า Bitcoin สามารถใช้ทำธุรกรรมในชีวิตประจำวันได้จริง ด้วยความเร็วสูง และค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากผ่าน Lightning Network นี่คือประตูบานแรกที่เปิดให้ผู้ใช้ iPhone หลายพันล้านคนทั่วโลก ได้สัมผัสกับการใช้ Bitcoin จริง ๆ ครับ ข้ามมาทางฝั่งของกฎระเบียบ แบรด การ์ลิงเฮาส์ ซี อี โอ ของ Ripple ได้ขึ้นให้การต่อคณะกรรมการด้านการธนาคารของวุฒิสภาสหรัฐ นี่คือการส่งสัญญาณว่าภาครัฐเริ่มมองคริปโตอย่างจริงจัง ในฐานะนวัตกรรมทางการเงิน การหารือครั้งนี้อาจนำไปสู่ความชัดเจนทางกฎหมายที่นักลงทุนทั่วโลกต่างรอคอย และมีข่าวลือว่าอาจนำไปสู่นโยบายที่เอื้อต่อวงการ เช่น การยกเว้นภาษีกำไร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ซึ่งหากเป็นจริง จะเป็นตัวปลดล็อกเงินทุนอีกมหาศาลให้ไหลเข้าสู่ตลาดคริปโต และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ การยอมรับอย่างเป็นทางการจาก SEC หรือกลตสหรัฐสำหรับการยื่นขอ Spot ETF ของ PENGU ซึ่งเป็นเหรียญที่เชื่อมโยงกับโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที ชื่อดังอย่าง Pudgy Penguins นี่คือปรากฏการณ์จากเมมคอยสู่ Wall Street อย่างแท้จริง มันเป็นการทลายกำแพงครั้งสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า แม้แต่สินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความเป็นวัฒนธรรมเฉพาะกลุ่มสูง ก็สามารถเข้าไปอยู่ในระบบการเงินกระแสหลักได้ ซึ่งจะช่วยเปิดใจนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆ ให้หันมาสนใจตลาดคริปโตโดยรวมครับ พอข่าวนี้ออกมาก็ทำให้ราคาของ PENGU พุ่งขึ้นทันที แน่นอนครับ ว่าเมื่อพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin วิ่ง ตลาดเอาคอยก็คึกคักไม่แพ้กัน แต่ที่น่าสนใจคือ การเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของแต่ละ Ecosystem ไปเลยครับ ข่าวใหญ่ที่สุดในสมรภูมินี้คือ การตัดสินใจของ BIT Mining บริษัทขุดคริปโตยักษ์ใหญ่ในตลาด เอ็น วาย เอส อี ที่ประกาศ Pivot หรือเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งสำคัญ โดยจะทุ่มสุดตัวให้กับระบบ Ecosystem ของ Solana ลองจินตนาการดูนะครับ บริษัทขุดที่มีธุรกิจศูนย์กลางข้อมูล และผลิตเครื่องขุด ประกาศว่าจะแปลงสินทรัพย์คริปโตที่มีอยู่เป็น SOL และตั้งเป้าระดมทุนอีก สามร้อย ล้านดอลลาร์ประกาศว่าจะเพื่อสร้างคลัง SOL โดยเฉพาะ นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่แสดงถึงความเชื่อมั่นอย่างมหาศาล ในเทคโนโลยีและอนาคตของ Solana ถือเป็นโดมิโนตัวสำคัญที่อาจดึงดูดเม็ดเงินจากบริษัทอื่น ๆ ให้หันมามอง Solana มากขึ้น ขณะเดียวกัน BNB Chain ก็เดินหน้าสร้างความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องด้วยการเผาเหรียญครั้งที่ สามสิบสอง โดยกำจัดดอลลาร์ BNB ไปกว่า หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ การลดอุปทานหมุนเวียนในระบบเช่นนี้ ถือเป็นนกลไกสำคัญที่ช่วยหนุนมูลค่าของเหรียญในระยะยาวครับ และอีกหนึ่งข่าวที่น่าจับตาคือ ElonMusk ที่ออกมาพูดว่า Dogecoin เหมาะสมกับการทำธุรกรรมมากกว่า Bitcoin เนื่องจากเร็วกว่าและถูกกว่า พร้อมกับจัดงาน Dogecathon สองพันยี่สิบห้า ที่โปรตุเกส เพื่อเร่งพัฒนาเทคโนโลยีบน Dogecoin นี่คือการสร้างเรื่องราวหรือ Narrative ที่ชัดเจนว่าแม้ Bitcoin จะเป็นทองคำดิจิทัล แต่ Dogecoin ก็ขอเป็นเงินสดดิจิทัลสำหรับทุกคนครับ นอกจากนี้การที่ Ant Group ของแจ็ค หม่าประกาศผนวก Stablecoin อย่าง ยู เอส ดี ซี เข้ากับแพลตฟอร์มบล็อกเชนของตน ก็จะยิ่งเร่งการยอมรับและการใช้คริปโตในภาคธุรกิจและการค้าระหว่างประเทศให้เร็วขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น หลังจากที่เราเจาะลึกข่าวสารทั้งหมดแล้ว เราจะเห็นภาพใหญ่ที่กำลังก่อตัวขึ้นครับ ภาพของการบรรจบกันระหว่างโลกการเงินเก่าและโลกการเงินใหม่ แต่เบื้องหลังภาพนี้ยังมีพลังขับเคลื่อนมหาศาลอีกอย่างหนึ่งที่เรามองข้ามไปไม่ได้เลย นั่นคือการเติบโตของเทคโนโลยี เอ ไอ ครับ ข่าวที่ NVIDIA กลายเป็นบริษัทแรกของโลกที่มีมูลค่าตลาดแตะ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ความต้องการชิปประมวลผล เอ ไอ ที่สูงลิ่วนี้ คือขุมพลังที่ขับเคลื่อนทั้ง เอ ไอ และเทคโนโลยีบล็อกเชนควบคู่กันไป การขุดคริปโต การตรวจสอบธุรกรรม การรัน Smart Contract ล้วนต้องการพลังประมวลผลที่แข็งแกร่ง ซึ่ง NVIDIA คือหัวใจสำคัญ และเมื่อ ElonMusk ยืนยันว่า Grok ซึ่งเป็น เอ ไอ ของเขาจะสามารถเข้าไปช่วยตรวจสอบและแก้ไขโค้ดบน GitHub ได้ มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า เอ ไอ สามารถช่วยเรื่องการพัฒนาโปรเจกต์บล็อกเชนให้เร็วขึ้นได้เป็น สิบ เท่า นวัตกรรมที่เราเห็นในวันนี้อาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราต้องขบคิดกันในวันนี้คือ หนึ่ง การพุ่งขึ้นของ Bitcoin ครั้งนี้ที่ขับเคลื่อนโดยสถาบัน จะยั่งยืนกว่าครั้งก่อนๆที่ขับเคลื่อนโดยรายย่อยหรือไม่ สอง เมื่อกฎระเบียบจากภาครัฐมีความชัดเจนมากขึ้น มันจะเป็นการปลดล็อกหรือพันธนาการนวัตกรรมในโลกคริปโต สาม เรากำลังเห็นภาพอนาคตที่ชัดเจนขึ้นหรือไม่ ที่ซึ่ง Bitcoin คือทองคำดิจิตอล Solana หรือ Ethereum คือคอมพิวเตอร์โลก และ Dogecoin คือสกุลเงินของประชาชน และสุดท้าย การมาบรรจบกันของ เอ ไอ และ Blockchain จะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้กับโลกการเงินในอีก ห้า ปีข้างหน้า นี่คือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน แต่เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนในฐานะนักลงทุน และผู้ที่สนใจในเทคโนโลยี ต้องคอยติดตามและหาคำตอบไปด้วยกันครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของสถานการณ์ที่ร้อนแรงที่สุดในโลกคริปโต เป็นวันที่ประวัติศาสตร์ได้ถูกสร้างขึ้น และเป็นวันที่ชี้ให้เห็นทิศทางแห่งอนาคตได้อย่างชัดเจน โลกกำลังเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ และสินทรัพย์ดิจิทัลคือหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนั้น การติดตามข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและรอบด้าน จึงเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดของนักลงทุนทุกคนครับ สำหรับวันนี้ ผม CryptoMan และทีมงานต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับว่าโอกาสอยู่ที่มีข้อมูล หากคุณไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญในโลกคริปโตแบบเจาะลึกเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกด subscribe ช่อง CryptoMan ของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวในวันนี้ คิดว่า Bitcoin จะไปต่อที่ราคาเท่าไหร่ หรือเชียร์แอลคอยตัวไหนเป็นพิเศษ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ